แป้งนุ่มมากไส้อร่อย
ขอบคุณค่ะ signature จะเป็น
ทำไมแป้งมันไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ
คืออันเนี้ยเราจะใช้แบบ
เนาะ นิ่มมากเลยค่ะ
เทคนิคแบบทำให้แป้งนุ่มละลายในปากเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คือปกติแล้วขนมเทียนทั่วไปอ่ะ ถ้าแช่เย็นแล้วเขาจะแข็งเลย แต่ของทางร้านไม่
สวัสดีครับผมอีทชำนาญอีสานพาสวบครับ
สวัสดีค่ะน้องบ๊อบบี้ธนาพรค่ะ
เลยค่ะ
มาเลยฮะใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นหนาเป็นตาเด้อเป็นหนาบ้างแน่
แต่ว่าวันนี้พี่อีทกับน้องบ๊อบบี้มาทั้งทีเสื้อวาความแสบความนัวค่ะโอ้ยน้ำไล่ซอแล้วเนาะซอไป
แมนแมนครับ
แม่นแล้ว
น้องเพื่อนกะซีแบบเกี่ยวกับความงามเสื้อผ้าหน้าแพร่แต่ว่าผมนี่สีแตกอย่างเดียวครับ
อันนี้พี่
<laughs>
อ๋อร้านนี้เหรอครับ
มาเลยค่ะ
ขนมเทียนยายแก้ว
เอา แม่ค้าคือน่ารักแท้ลาวันนี้
ขนมเทียนแก้วแม่จำรัสค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรคะแม่ค้า
แม่จำรัส
ดีค่ะ
การ์ตูนค่ะ ค่ะการ์ตูนเป็นเจ้าของร้านรุ่นที่3ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
รุ่นที่3 แล้ว
อ๋อเป็นมรดกตกทอดใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่จากคุณยายจำรัสเลยค่ะ ท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ดีค่ะคุณยาย
ค่ะวันนี้คุณยายมาเองเลย ตอนนี้แกก็อายุ
อ๋อค่ะ
90 ปีแล้วค่ะ สูตรนี้ก็คือจะมีความยาวนานถึง
อ๋อ
70 ปี
โอ
ก็คือสืบทอดจากคุณยายคุณแม่แล้วก็มาที่ตูนเนี้ยค่ะ
้ ค่ะ
ตูนเมื่อก่อนทำงานอยู่ CP เป็นนักวิจัย
ค่ะ
ก็เลยลาออกมาทำตัวนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็ส่งออกอยู่ 6 ประเทศค่ะ
อ๋อเวลาส่งออกนี่เราส่งยังไงฮะ
มีโซนเกาหลีอเมริกา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำนึ่งสุกค่ะฆ่าเชื้อ1รอบ แล้วก็แช่ฟรีซแล้วเราก็บินค่ะ
อ๋อเวลาลูกค้าไปทานก็ไปเวฟ
ขึ้นเครื่องเลย ก็ไปเวฟหรือไม่ก็อุ่น 10 นาทีก็ใช้ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะมีพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่กิฟซ่าเกอรี่เบอรี่ แล้วก็พี่วอกเป็นต่อช่วยรีวิวให้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขาได้สัมผัสความอร่อยมาแล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่ วันนี้ก็อยากให้ <laughs> คุณพี่แบบช่วยชิม
ให้ได้ชิมด้วยนะฮะ
ให้พี่ชิมใช่ไหมคะ
ให้ค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเงี้ยค่ะ
คุณพี่ฮะขนมหมกเคยกินไหม อีสานเขาเรียกขนมหมก
แมนขนมมก
โอ้ยเตยให้เอิ่นขนมมกไหม
ค่ะ
เขาเรียกขนม
สิโมเซอร์อีกอย่างเขาเรียกขนมหมกอีดี
ก็เลยพร้อม
ไม่รู้จักนะคะขนมหมกรู้จักแต่คำว่าขนมเทียน
ห่อน้อยน่ารักก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่สามารถส่งออกได้
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ต้องทานเองคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ
ใช่
คนที่อยู่ต่างประเทศสนใจขนมหมกหรือว่าข้าวต้มส่งไหม
ข้าวต้มผัดก็ส่งเหมือนกันค่ะ
โอ้ยส่งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้ขออยากให้ซิมก่อนค่ะ
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
ใช่
คุณนะคะ
ทำมากเลย
ช่วยรบกวนเลื่อนรถให้หน่อยนะคะเจ้าของรถขอไข่งองู7153ค่ะอุดรธานีรบกวนไปที่รถหน่อยนะคะ
แป้งนุ่มมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ
คือของทางร้านเราค่ะ
้
ไส้อร่อย
signature จะเป็นแป้งนุ่มละลายในปาก แล้วก็ไส้จะกลมกล่อม
ใช่ค่ะเคี้ยวง่ายด้วยไม่เหนียวไม่เหนียวมากเนาะ
ซึ่งไส้ ใช่ไหมคะ
อีหลีแซ่บอีหลี
ใช่ค่ะ
จะไม่เหมือนขนมเทียน
เอาอีกได้ไหม
เอา
ทั่วไปได้ค่ะ หมดกระจาดได้เลย
<laughs>
ค่ะ
ให้ซิมหมดกระจาดเลยบอกว่าทีนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ เราจะพัฒนาสูตรให้เป็นแบบแป้งนุ่มละลายในปากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวไส้อะทางร้านอะจะคัดวัตถุดิบของดีจากทั่วประเทศ ก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้จากอัมพวาอย่างเงี้ยค่ะ บีบสด
อืม
ใช่
ถ้าสวบอีหลีกินมดเข่งแล้วมาทีนี้โอ้ย
มีไส้เค็มด้วยค่ะ อยากให้ชิม
โหมีไส้
ชิมไส้เค็ม
ตัวนี้ไส้เค็ม
เค็มด้วย
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไส้หวานอร่อยหนูชอบกินหวาน
ปกติเทียนแก้วจะไม่ค่อยมีไส้หวาน
ทำไมแป้งมันไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ
คืออันเนี้ยเราจะใช้แบบ
เนาะ นิ่มมากเลยค่ะ
เทคนิคแบบทำให้แป้งนุ่มละลายในปากเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คือปกติแล้วขนมเทียนทั่วไปอ่ะถ้าแช่เย็นแล้วเขาจะแข็งเลย แต่ของทางร้านไม่ก็คือถ้าแช่เย็นปุ๊บเสร็จแล้วเอามาอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลับไปคืนตัวเหมือนตอนแรกที่เขาเป็นเลยค่ะ
มีขายที่ต่างประเทศยังคะนี่
ใช้ได้ปะ
ตอนนี้มีค่ะตัวแทนที่เกาหลีอเมริกาฝรั่งเศสค่ะ
อืม โอ้
ใช่ แล้วก็ฮ่องกง
ไม่น่าหรอกไปฝรั่งเศสเห็นอยู่
แมนบอ
เนี่ย
แมนอีดีบอ
เออ
เว้
ป
<laughs>
นี่แหละค่ะ
กติไปฝรั่งเศสอยู่
<laughs> ความอร่อยนะคะของแม่จำรัสนะคะ ขนมเทียนแก้วที่มีการส่งออกด้วยนะคะ
ใช่ ใครที่อยู่ในงาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
มีร้านไหมคะยังไม่ถามหน้าร้านเขาเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
หน้าร้านตอนนี้ในสาขาขอนแก่นนะคะ มีอยู่ 3 ที่ก็คือมีตรงซอยมะลิวัน
ค่ะ
9ค่ะ
ซอยมาริวันเก้า
ใช่ค่ะติดคอนโดกัลปพฤกษ์เล็กวิว แล้วก็มีอยู่ตรงโซนการไฟฟ้าค่ะ ส่วนภูมิภาคสาขา 2 ที่ถนนมะลิวัน
ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ไปอุ่นได้
ใช่ค่ะ
มี3 สาขานะคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตรงนึงที่อยู่แถวค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะ เป็นรถบริการอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นรถนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเดลิเวอรี่อะค่ะ ทั่วขอนแก่นเลย แล้วก็สามารถสั่งทางเพจ
อ๋อ
Facebook แล้วก็ LINE แอดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โห
สั่งแก๊ปได้ไหมนี่
ใช่ค่ะ ทาง Grab ได้ค่ะ GrabFood LINE MAN Panda มีหมดเลยค่ะ
สั่ง
คือช่องทางออนไลน์เราจับหมดเลย ใช่ค่ะ
หลากหลายช่องทางนะคะไปกันต่อ
โอเค
ใครที่สะดวกช่องทางไหนก็สั่งไปเลยนะครับขอบคุณมาก
เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซอยอุดหนุนพี่น้องบางครับเพราะว่าช่วงนี้กะช่วงโควิด
ค่ะ
โควิดเราไปแล้วพี่น้องเอ้ยขุดสวน อีกโอ้ไม่ค่อนก็มาอีกตัวนี้นะครับซอยมาอุดหนุนพี่น้องบ้านเฮาสิได้มีรายได้กันแล้วก็แล้วกันนะครับผม
ใช่